วันนี้เราจะมาสอนโหลดแอดออน ด้วยการ ใช้แอปนี้ แอปนี้เลย กดออกก่อน นี่แอปนี้มันจะแอปตัวนี้ใน Play Store หาโหลดได้นะ ชื่อมัน กดเข้าไปเลย รอก่อนแป๊บหนึ่ง พอคุณเข้ามาได้จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วมันก็จะมีแอดออนให้เลือกแต่เน็ตมันค้าง ไอตัวนี้คือแอดออน ตัวนี้คือ mod ตัวนี้คือ map ตัวนี้คือ texture pack ตัวนี้ skin ส่วนอันนี้อะไรก็ไม่รู้ แป๊บนึงนะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าคุณจะเอา add-on คุณก็แค่กดเข้าไปที่ add-on แล้วมันก็จะมี add-on ให้เลือก แล้วคุณก็ทำการเลื่อนลงเลยนะ พอคุณกดตรงนี้นะแต่เน็ตมันนี่อย่างนี้ แล้วมันก็จะขึ้นรูปหน้าตา แต่เน็ตมันเออ พอคุณอยากได้ตัวไหนนะ คุณก็แค่ กดจิ้มเข้าไปที่ตัว add-on แล้วพอคุณกดจิ้มเข้าไปแล้วคุณก็กดคำว่าติดตั้ง ถ้าเป็น mod มันไม่ได้ จากนั้นก็ทำการกาบาดออก ก็รอให้มันโหลด ไม่เอาตัว พอมันโหลดเสร็จมันก็ขึ้นอย่างนี้ แล้วคุณต้องการกดตัวนี้ ถ้าคุณไม่กดมันจะไม่เข้า Minecraft มันจะทำการเข้า Minecraft ให้เองเลย พอมันเข้ามามันก็จะขึ้นรูปอย่างนี้ แล้วจากนั้นก็ถือว่าแอดออนมันเข้าก็กดตัวนี้เข้าไปดูเลยนะ จากนั้นก็ทำการเลื่อนลงมา นี่แอดออนก็จะทำการดาวน์โหลดแล้ว คุณก็สามารถเอาไปเล่นได้ นี่ตัวที่ผมโหลดมา ตัวสีเหลืองเป็นรูปกล้วยนะ โอเคสำหรับนี้ก็คงจะมีเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ที่ใหม่ที่ไม่